อันนี้ผัก ผัก เป็นต้นหอม ต้นหอมที่ขึ้นทุกปี เขาจะมีหัวของเขาพอหน้า หน้า หน้าหนาวปุ๊บ คือเขาก็จะ อ่า เขาก็อยู่ในดิน เขาก็จะไม่มีใบ แล้วทีนี้พอโตโตปุ๊บ เขาก็จะเป็นดอกออกมา แล้วก็จะเป็นดอกที่สามารถเอาไปปลูกได้ นี่ ขึ้นมา อุ้ยสวย และต้นในนี้นะคะ ดอกอันเนี้ย ทั้งจังหวัดที่อยู่อะ รู้สึกว่าจะมีแค่บ้าน Nokeang บ้านเดียว นอกนั้นไม่มี แล้วเขาจะสวยอยู่แค่อาทิตย์เดียว อากาศร้อนๆอาทิตย์เดียวเอง เมื่อก่อนเคยปลูกดอกทิวลิป เคยปลูก แต่ทีนี้ไม่ ไม่ ไม่ได้อะไรเขา เขาก็เลยปลูกต้นหอมดีกว่ากินได้ นี่ สวยสวย วันนี้มาหาเงิน <laughs> วิธีสามีชอบกินเบียร์ <laughs> นี่เลย มาหาตังค์ ด้วยความที่ <laughs> กระป๋องเบียร์ อันนี้กระป๋อง กระป๋องเล็กนะคะ สองโคน สองโคน สองโคนก็สิบบาทนะ นี่ กระป๋องใหญ่ ถ้าเป็นกระป๋องใหญ่ ขวดโค้กใหญ่ ขวดโค้กใหญ่ สามโคนเราหยอดเข้าไปก็จะมีจำนวนขึ้นมาว่าที่ก็ราคาเท่าไหร่ ไปดูข้างในกันนะว่าเขาเป็นยังไง นี่ หยอดไปจะมีตัวสแกน จะยัดข้างหน้าหรือตูดเข้าไปได้ แต่ถ้าเราใส่เข้าไปเร็วเกินไป เครื่องเขาก็จะตีกลับออกมา เขาก็จะบอกว่าใส่เร็วเกินไปหรืออะไรประมาณนี้ ให้ลองใส่เร็ว ใส่เร็ว นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาแล้วก็จะเอาออก แล้วก็ยัดเข้าไปใหม่ เครื่องเขาเต็มนะ เครื่องเขาเต็ม เขาก็จะแบบ เขาก็จะมีเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บดังขึ้นมา คือจะให้พนักงานข้างในค่ะ เขาเต็ม พนักงานก็จะเอาออกไป แล้วเขาก็จะมีถังตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ เสร็จแล้วกดปุ่มเขียว บิลก็จะออกมา เราก็จะไปแลกตังค์ เอาไปแลกตังค์ตรง ตรงที่เขาคิดตังค์นะคะ ก็จะได้เงินตามจำนวนนี้เลย ชีวิตคุณแม่ว่างไม่ได้จ้ะ ว่างมาสนามฟุตบอล ไม่ได้มาเชียร์นุ่มนะ มาเชียร์ลูกชาย
อยากให้ดูรถทำความสะอาดถนนนะคะ ฝั่งขวามือ แล้วเวลาก่อนที่เขาจะทำความสะอาดสะอาดถนน เขาก็จะมีป้ายอะค่ะ ป้ายมาตั้งเลยตรงข้างทางจะบอกว่าทำความสะอาดถนนตั้งแต่เวลาถึงนี่ถึงเวลาเท่านี้ห้ามมีรถจอดนะคะ วันที่ขับรถผ่านนะคะ ผ่านไม่ไกลจากฟู้ดทรัคของ Nokeang ก็จะมีการแข่งวิ่ง ไม่แน่ใจว่าวิ่งมาราธอนหรือวิ่งวิ่งอะไรคนเยอะมาก ที่เมืองที่ Nokeang อยู่นะคะ มีการมีกิจกรรมเยอะมาก ถ้าเกิดหน้าร้อนนะ
นี่สถานีตำรวจนะคะ ดูรถตำรวจ โอ้วันนี้อากาศดีกิจกรรมเยอะ โรงเรียนเขาไม่ค่อยให้เด็กอยู่ข้างในค่ะเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมคะ พาออกมาเดิน พาเด็กออกมาทำกิจกรรมข้างนอก อืม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ